สวัสดีครับท่านผู้ชมฮะ วันนี้แอดมินผ่านที่อนุสาวรีย์นะครับก็เลย ลองถ่ายคลิปมาให้ดูฮะว่ามันเงียบจริงไหมครับนะเพราะมีคนแชร์กันใน TikTok ว่าเอ้ยอนุสาวรีย์นี่มันเงียบมันเงียบ นะฮะนี่ครับนี่เป็นเวลาประมาณสักห้าหกโมงเย็นนะครับช่วงเวลาแบบ คนเลิกงานเลยนะ อ่าเนี่ยฮะ ดูบรรยากาศสิครับ โอ้โหเนี่ยคนเดินกันแบบน้อยมากนะแอดมินก็งงเอ๊ะรถมันก็ติดนะ เนี่ยคนเลิกงานนะ เออคนเลิกงานเวลาคนเลิกงานเลยนะ เนี่ยฮะแต่ดูสิครับโอ้โหคนหายแบบ หายเยอะมากนะ เนี่ย ดูสิฮะคนแทบไม่มีเลยนะครับดูดูดู นี่ปกตินี่คนจะเดินเต็มคนเดินแน่นนะ นะแอดมินเคยมาเมื่อหลาย เคยมาเดินขึ้นรถเมล์เคยมาอะไรเมื่อหลายปีก่อนนะคนจะแน่นคนจะเดินขวักไขว่ นะครับแต่ดูตอนนี้จะนี่ขนาดตรงหัวมุมเลยนะตรง เนี่ยนะเนี่ย มันร้างมันแบบไม่มีคนจริงๆอ่ะดูสิฮะ เออนี่ตอนเย็นนะครับไม่ได้ถ่ายไม่ได้ถ่ายช่วงเช้าช่วงอะไรนะเนี่ยเนี่ยดูชุดนักเรียนเด็กเนี่ยนี่คือช่วงเลิกงาน ช่วงเลิกเรียนเลยรถกำลังติดๆเลยเนี่ย นะ เออ เนี่ย ปกติคนจะต้องมาต่อคิวยาวเหยียดนะขึ้นรถเมล์นะต่อคิวยาวเหยียดขึ้นรถตู้นะฮะ โอ้โหแต่ดูสิครับ เนี่ย เห็นไหมฮะ รถมันก็ติดนะคนอยู่บนถนนนี่เยอะมากนะรถติดนะแน่นเลยนะ เออ ปกติคนจะต้องลงมาจากรถไฟฟ้านี่คือแน่นขนาดเนี่ยดูสิโล่งโจ้งเลยเนี่ยเนี่ยถ่ายไว้เนี่ย นะครับไม่มีคนเดินเลยตรงนี้เนี่ยมีคนเดินกันคนสองคน นะ โอ้ ติดไฟแดงตั้งนานนะครับตรงนี้ นะ เนี่ยขนาดมีร้านไก่ทอดเปิดใหม่นะเนี่ยฮะดูสิฮะ นี่อยากไปลองกินอยู่นะเห็นเห็นเขาบอกอร่อยไก่ทอดประเทศจีนเนี่ยนะเสียงชิ่งอะไรสักอย่าง <laughs> เนี่ยนะครับ เนี่ยอ่ะเนี่ยยกกล้องให้มาดูเนี่ยแหละดูดิ ตรงต่อคิวขึ้นรถตู้นี่คือไม่มีคนนะครับ เนี่ยดูสิโล่งเลยฮะโล่งเลย เนี่ยมีแต่ร้านเสื้อผ้าเนี่ยเปิดกันอยู่ตรงนั้นนะ นะฮะ เออ เนี่ยครับ โอ้โห นะเนี่ยดูโล่งมันโล่งโล่งโล่งไปหมดเลยตรงนี้ตรงปกติมีคิวขึ้นรถตู้ยาวเหยียดนะตรงเนี้ย นะฮะ เออ นะครับเนี่ยฮะก็เอา บรรยากาศมาให้ดูฮะนะ นี่แล้วเนี่ยฮะร้านร้างเลยครับเนี่ยเนี่ยตรงเนี้ยถ่ายไม่ทันพอดีรถเมล์มันมาบังไปก่อน จริงๆมันมีร้านร้างด้วยนะ เนี่ยเนี่ยให้เช่าพื้นที่เนี่ยเห็นไหมเห็นป้ายไหมฮะ เนี่ย มันเป็นไปได้ยังไงครับมันเป็นไปได้ยังไงคือแบบ ปกตินี่ทำเลดีขนาดนี้นี่เขาไม่น่าจะปล่อยให้ร้างเนี่ยเนี่ยมีร้านปิดร้านอะไร เต็มไปหมดเลย นะ ถึงขนาดต้องปล่อยให้เช่าพื้นที่อะครับดูสิ เออ ก็คนมันไม่มีครับคนมันไม่เดินนะคน จะเรียกว่ายังไงคนมันไม่มีอ่ะคนมันหายไปหมดอ่ะ นะครับ นะ โอ้โห ดูสภาพเอาเองแล้วกันพี่น้องเอ้ยดูสภาพ นะก็คือถ้ามันไม่มีคนอย่างเงี้ยคนก็ไม่ขึ้นมอไซค์ใช่ไหมคนก็ไม่มาขึ้นแท็กซี่ใช่ไหมมันก็เงียบเป็นลูกโซ่กันไปหมดนะครับ เนี่ยดูสิโล่งโจ้งเลยเนี่ยดูสิ อ่าลอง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 นับคนดูดิครับลองนับคนเดินดิฮะเนี่ยนับได้เลยครับเนี่ยหนึ่งคนสองคน สามคนเนี่ยมีสามคนเดินเห็นไหม เออ อ่ะสี่คนเนี่ย เนี่ยนับคนได้เลยครับโอ้โหนะ นี่ขนาดช่วง ช่วง prime time นะช่วงแบบช่วงเขาเรียกว่าอะไรช่วงจราจรแออัดนะ เออ นี่ห้าคนนี่เดินมาห้าคนแล้ว <laughs> โอ้โห อ่ะพี่น้องดูเองนะเดี๋ยวเผื่อใครไม่เชื่อว่าเอ้ยมันร้างจริงหรือเปล่าเนี่ยถ่ายมาให้ดูให้เห็นเลยครับสดๆเลยฮะ นะ อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิใจกลางเมืองนี่หกคนนี่ห้าหกคนนี่เดินนี่ เห็นไหม อืม นะครับ เอออ่ะก็มาให้เห็นกับตาในเจ็ดคนละอ่ะเจ็ดคนละอ่ะยังไม่ถึงสิบคนนะพี่น้อง ดูสิฮะเดินยังไม่ถึงสิบคนเลย เนี่ยไฟไฟเขียวละไปละนะ เนี่ยมอเตอร์ไซค์จอดมอเตอร์ไซค์วินนี่จอดนิ่งเลยเห็นไหมรถตู้ก็ไม่มีคนเลยโล่ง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  นะครับเนี่ยโอ้มันผิดปกติวิสัยนะ เออผิดปกติวิสัยจริงปกติมันต้องมีคนต่อคิวยาวเหยียดนะ เออ นะฮะ ไง โอ้โหเงียบน่าใจหายท่านผู้ชมเอ้ย นะ โอ้ดูสิฮะนี่เดี๋ยวดู
เนื่องจากตอนนี้ YouTube มีการปรับลดรายได้เป็นอย่างมาก แอดมินจึงอยากจะขอกำลังใจทุกคนนะครับ สนับสนุนให้แอดมินได้ทำรายการต่อไป โดยสามารถบริจาคได้ที่เลขบัญชีนี้ หรือสแกน คิว อาร์ Code หรือเลขพร้อมเพย์ก็ได้นะครับ หรือใครสะดวกกด thank you ผ่านช่อง YouTube ก็ได้ ต้องขอกำลังใจทุกคนด้วยนะครับ